ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสมณีบุษรากร บ้านคำเดือย หมู่ 12 ตำบลคำแก้ว อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ เพราะว่าอยากรู้อยากเห็นอยากลองว่าพัฒนาตนเอง ว่าจะดี เห็นใครเห็นในคลิปเขาว่ามันดีนะเราอยากดูอยากรู้ พัฒนาดู ว่าจะไปได้ไหม อนาคตข้างหน้าได้เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา สร้างรายได้กับครอบครัว เพื่ออนาคตปลูกพืชหมุนเวียน เพื่ออนาคตของครอบครัวดีขึ้นนะ